เพื่อนๆคะวันนี้แอนพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานหินโชว์หินนะคะเพื่อนๆหินเยอะมากสารพัดหิน อันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นซอยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินดูไปด้วยกันค่ะ มาดูนะคะว่าที่อเมริกาเขาสะสมหินแล้วเขาขายหินกันยังไง เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมาก ที่นี่นิโพโมนะคะ จะมีทุกๆปีค่ะ วันนี้พี่สาวชวนเรามาเที่ยว เดี๋ยวเราเที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เปิดหูเปิดตาชมโลกไปด้วยกันค่ะว่าที่อเมริกาเขามีอะไร ว้าว พอเดินเที่ยวงานนะคะแอนก็มาสะดุดตากับไอ้เครื่องหมุนเนี่ยเครื่องปั่นนึงออกมาใครทันบ้างคะสมัยตอนแอนเด็กๆอะค่ะ ก็จะมีข้างในจะเป็นไข่นะคะ ไข่ข้างในก็มีแหวนมีสร้อยมีเครื่องประดับต่างๆ แล้วก็จะมีถั่วให้ทาน แต่ตรงนี้เขาใส่อ่าเป็นหินค่ะเพื่อนๆไอเดียดีมากค่ะ เป็นร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านคุณคุณลุงกับคุณป้าตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไอ้เครื่องหมุนๆนะคะ ต้องใช้ตังค์ยี่สิบห้าเซนต์ค่ะ
ว้าว
หรือว่าเหรียญ quarter นะคะแอนก็ไม่มีค่ะ ก็เลยไปเดินถามคุณจิโนว่ามีเหรียญไหม
Counter pay ดิ pay ดิ
นี่ดูสิดินี่นี่ first โอเค
<laughs> วัดจริงๆเพียง <laughs> วัดมี ว้าว How many? ว้าว ว้าว Yeah, thank you. I
Was that worth a quarter?
Yeah, I think only get only one. Wow,
No, no.
wow, wow. <laughs> Yeah, good, thank you.
You're welcome.
<laughs> Yeah.
คราวนี้ถึงคราวคุณจิโนหมุนบ้างนะคะ ก็มีเหรียญค้างอยู่สองเหรียญค่ะ แม่กับลูกสองคนนี้เขาปั่นอยู่ตั้งนานนะคะ น้องเขาก็ได้ไปเต็มถุงใหญ่เลยนะคะ คราวนี้ถึงคราวคุณจิโนบ้างค่ะ เพื่อนๆมาลุ้นกันค่ะว่าได้เยอะไหม
ฮัลโหลปิ้ง
Red jasper,
Red jasper.
obsidian.
Have the name.
That's yours. Put it in your bag.
Oh, thank you so much.
You're welcome.
Thank you me. เพื่อนๆ โอเค
Put it here in the sunlight.
คุณติมนะคะ
Now you can see the
ติมให้หินอันนะคะนี่ค่ะ ดูสิ
What's your name?
Anna.
Anna?
Yeah.
All right.
Nice to meet you, Jim.
Nice to meet you.
<laughs> คุณจิมค่ะ Yeah, okay, thank you.
Because even the ones that have the kids' initials on them,
Mm.
and put it back in here. I definitely want to do one grab bag. I think that's the
Did I like it? What big? Yeah, I like it, yeah.
Oh yeah, the big ones, huh? And they got the, you know, they got.
แดงสี่สิบห้าทำจากหิน
Made in Pakistan.
อ๋อ สิบห้าเหรียญ
Come
โคกหินโคกหินจริงๆกับเพื่อนๆ บ้านเราหินแกรนิตตรงนี้เป็นหิน
Yeah, yeah.
เพื่อนๆ เป็นหิน
You can play all day with those things.
เป็นมีดแบบสมัยโบราณ อ๋อ จากเขาควายนะคะ นี่จากเขาควาย ว้าว มีอะไร อ๋อ อันนี้จากเขาควาย จากเขาควายอันนี้ อันนี้เขาควายเหรอ อ๋อ
We can open it in the car.
อันนี้เป็นหิน
Actually, maybe I should do it before so that I don't buy anything like it.
หิน Made by Indonesia Moon Moon Crystal Night and ว้าวสิบห้าเหรียญ
I don't know.
ว้าวเพื่อนๆมีอะไรให้ว้าวๆเยอะแยะเลย ส่วนอันนี้เป็น Gold Rainbow Titanium Titanium Black อันนี้เป็นเป็นแม่เหล็ก เพื่อนๆดู ว้าว อันนี้เป็นเหล็ก ว้าว มีอะไรว้าวๆเยอะเลยค่ะร้านนี้ นี่ Amethyst Crystal นะคะ ชิ้นละห้าเหรียญ ห้าแปดยี่สิบ Box set นี้รวมเลยสำหรับคนที่ชอบสะสม สามสิบเก้าเหรียญ medium ไซส์กลาง สามสิบเก้าเหรียญ ไซส์ใหญ่ หกสิบเหรียญนะคะ อันนี้เอาไปนวด อันนี้เอาไปนวดหน้าได้ไหมคะเนี่ยเพื่อนๆนวดหน้า
These are nice.
I'm sorry.
อันนี้เขาทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะเพื่อนๆ
Oh, a little bigger.
You find them like this?
What a go เพื่อนๆ
Find them like that, or you break them up?
go go
They're fun to find, huh?
<laughs> เพื่อนๆอยากได้ทองไหม Come to dig gold in America here.
You find it yourself?
<laughs>
No.
<laughs> Yeah, wow
Peru, huh? Yeah, I don't think you can find them around here.
wow Yeah, really. What do you call this, you know?
Pyrite.
Oh,
Pyrite.
in here, right? In here or not?
No, no, don't.
No name.
No, pyrite.
Pyrite, pyrite, pyrite.
Pyrite. Where's your amethyst? You got a lot of that.
Amethyst, yeah. Amethyst. ว้าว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 
I thought, um,
ก้อนหินที่เรามีนะคะเพื่อนๆ ใครจะไปรู้นะคะว่าผ่าออกมาจะเป็นจะเป็นอย่างนี้
Crystals. Mm-hmm.
ว้าว
My guess.
ชั้นหินของธรรมชาติ ธรรมชาติมีอะไรให้เราต้อง
No, she says just buy what she needs. Yeah, it's a nice school. Huh?
ลาวา
Uh, yeah, but not.
What's the difference between this is black. This one's black obsidian. That one over here is um on one of the they're different onyx, and then this one's black tourmaline.
Yeah, shine. Yeah, beautiful in their bag.
What's the difference?
Feel like a plastic เลยเอามาเรียง
This is huh?
I feel like a plastic อ่ะ
Yeah, these these I think feel like onyx.
งานแสดงหินนะคะกับจิวเวลรี่ ก็วันที่แอนไปเดินเป็นวันสุดท้ายค่ะ ก็ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ได้รับความสนใจจากชาวเมืองค่ะ แอนก็ได้ติดไม้ติดมือกลับมาค่ะ เป็นสร้อยมุกจากประเทศอินเดียค่ะ ส่วนพี่สาวเขาสะสมหินอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็ได้มาเยอะเลยอะค่ะ ก็ได้เห็นงานแสดงสินค้าแล้วก็การใช้ชีวิตของพ่อค้าแม่ค้านะคะ แอนเห็นเขาอาศัยอยู่บนรถบ้านค่ะ คันใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็คงจะเดินสายทั่วประเทศไปโชว์งานแสดงสินค้างานโชว์งานหินต่างๆ
Carnival Jade.
เพื่อนๆหินเขาเก็บมาขายได้นะคะ อ๋อ นี่ไงมูนี่ นี่ turquoise
Okay. You okay here? Yeah.
<laughs> Almost.
เดินมานะคะ เห็นรถ food truck คันนี้ค่ะ เห็นเชฟเขาหน้าตาน่ารักดี food truck นี่ก็เป็นความฝันความฝันหนึ่งของแอนเหมือนกันค่ะ แอนก็อยากจะมีรถ food truck เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ไหวแล้วก็ได้แต่ไปขอถ่ายรูปเขาค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ขาย food truck ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่ขายรถ food truck ค่ะ เราก็เดินเที่ยวต่ออีกสักนิดนึงนะคะ จนจบงานค่ะ เสร็จแล้ว พี่ๆก็พาเราไปเที่ยวที่ Pismo Beach ค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารกลางวันแล้ว เพื่อนๆชม Pismo Beach นะคะว่าช่วงซัมเมอร์คนเยอะไหมแล้วเขามาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง แอนก็เห็นเขามาเล่นเซิร์ฟนะคะ เล่นอ่าเล่น surfboard แล้วก็เล่นอ่าวอลเลย์บอลชายหาด แล้วก็คนก็มาอาบแดดกันเยอะแยะค่ะเพื่อนๆ หาดนี่สวยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ฤดูซัมเมอร์อากาศกำลังอบอุ่นนะคะ เด็กๆปิดเทอมด้วย เขาก็มาเล่นน้ำกัน Pismo Beach ค่ะ เพื่อนๆดูน้องนกนะคะ แอนกับนกนี่จะถูกกับนกมาก เพื่อนดูตัวนกใหญ่มากเลย สาหร่ายก็สดเหมือนที่เราในที่แคเบียเลยนะคะ เหมือนในที่แคเบียเลย ก็มาจนถึงสุดท้ายคลิปแล้วนะคะ แอนหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะมีความสุขและก็สนุกได้เรียนรู้ท่องโลกไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราได้ความรู้เรื่องหินเดินเที่ยวดูหินด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกท่านค่ะ แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ